ถอยไปทุกคน ค่อยสิแปลงร่าง ได้เวลาฮีโร่
โอ้
โอ้พระเจ้าเบนมาสิแม่มึง
บักหลานเวนมึงเฮ็ดแขนหักอีกแล้ววันนี้ฮะ มึงเฮ็ดแขนหักอีกแล้วบักห่ามึงเอ้ย แขนมึงหัก
มันบ่แม่น ข้อยก็แค่แปลงร่างเป็นฮีโร่ที่น่าสนตีนเท่านั้น
โอ้ my god ปูแม็กเบนเป็นอย่างนั้นนะ มันได้พลังที่โคตรโหดเลยแต่พระเจ้ามันอยู่ที่ข้อมือเด็กน้อยอายุสิบปี แต่แม่งเสือกโง่เฮ็ดแขนตัวเองหัก
มึงไม่เป็นไรบักเฒ่า ขอข่อยมันโคตรเสียเลยฮูบา
มึงเศร้าเว้าเลยบักหน้าหีมึงก็แค่เด็กเฮอหมอยอายุสิบปีมึงมันกระโปกเข้าใจปะมึงมันกระโปก
คันบ้านแล้วเป็นหยังจากไหนข้อยก็มีหำใหญ่กันปูกันละกันแม่นบอกเวน
แมนแล้วเบนอืมเอ้ากูว่าละสุดต้องหลักเอากันเพราะฉะนั้นเขามาจับเอาขามันแล้วลากมันขึ้นรถ
นี่มันเวลาฮีโร่ไอ้สัตว์ กูเป็นเด็กน้อยอายุสิบปีแต่กูก็ช่วยโลกควยดิไว้
ให้เสียงภาษาโดยทุงกาสตูดิโอขอตัวไปกินน้ำมังนาวก่อนบาย